เพื่อนๆครับ ในกรณีเร่งเครื่องขยายเสียงเนี่ย เราจะเร่งไว้ตรงไหนเนี่ย ระหว่างเร่งไว้ตรงกลาง หรือว่าเร่งไว้สุดดี คุยกันเยอะมากมายหลายคนที่คุยกันในหมู่เพื่อนนะครับ ยังไงอะเพื่อน เราจะเร่งไว้ตรงไหนดีฮะ เพื่อนบางคนก็บอกเอ้ยก็เอาตรงกลางก็พอแล้ว เพื่อนบางคนก็บอกว่าเออเร่งสุดไว้ดีกว่า สัญญาณมันจะได้เข้ามาตรงๆ เข้ากับภาคขยายตรงๆไปเลย เพื่อนบางคนก็บอกว่าเอาไปเร่งสุดแบบนี้มันก็มีสัญญาณรบกวนนะดีนะครับ มันเป็นแบบนี้นะที่คุยกันมานานหลายปีแล้วเนี่ย นี่ซ่อมเสร็จแล้วก็คิดได้คิดออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย เอามันจะเป็นยังไง ตามที่ความเข้าใจของผมนะ แล้วทีนี้นะครับ ในกรณีที่ว่าวอลลุ่มเร่งมากเร่งน้อยเนี่ย เสียงมันจะเป็นยังไง มันจะเพี้ยนกันยังไง เพื่อนผมสองคนสามคนเขาก็เถียงกันอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียงมากหรอก แต่ในฐานะที่ผมเป็นช่าง ผมก็จะพูดอะไรสักเล็กน้อยเนี่ย เผื่อมันจะเป็นแนวทาง ก็คือแบบนี้นะเพื่อน การที่มีเครื่องขยายเครื่องหนึ่งและมีสัญญาณทางด้านอินพุตเข้ามาเนี่ย เครื่องขยายเสียงก็จะทำหน้าที่ขยาย เครื่องขยายเสียงไม่ได้ขยายเสียง มันเป็นขยายไฟฟ้า ไม่ได้ขยายเสียงนะเนี่ย มันเป็นเครื่องขยายเสียง แต่มันขยายไฟฟ้าเนี่ย แต่เป็นการขยายไฟฟ้าในไฟฟ้าความถี่เสียง เขาก็เลยเรียกว่าเครื่องขยายเสียงนะครับ ทีนี้ไดอะแกรมมัน สัญลักษณ์ของเครื่องขยายเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเขียนออกมาเป็นบล็อก วาดรูปสามเหลี่ยมในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ต่อเข้าลำโพงแบบนี้ นี่ก็คือภาคขยายเสียง เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นบอร์ดขยายอย่างเงี้ย นี่คือตัวนี้ ทีนี้ในการที่มีสัญญาณอินพุตเข้า เขาต้องการความเพี้ยนน้อยที่สุด น้อยที่สุด ก็คือเอาสัญญาณเข้าตรงนี้ ก็เรียกว่าสัญญาณอิน เข้ามาปุ๊บก็ขยาย อ่ะ แบบนี้ก็คือเครื่องขยายที่ไม่มีวอลลุ่ม เพื่อนจะสังเกตได้เครื่องขยายบางเครื่องไม่มีวอลลุ่มนะครับ เพราะว่าแอมไม่มีวอลลุ่ม คือต่อสัญญาณตรงเข้ามาแล้วก็เข้าไปที่ภาคขยายเลย โดยไม่มีวอลลุ่มเลย ไอ้แบบนี้เนี่ยเขาทำเพื่อไม่ให้เกิดความเพี้ยนของสัญญาณ สัญญาณเข้ายังไงก็เป็นแบบนั้น สัญญาณก็จะเป็นสัญญาณคลื่นรูปไซน์ความถี่เสียง สัญญาณรูปนี้ ทีนี้มันก็จะมีเครื่องเสียงที่มี volume มีเครื่องเสียงที่มี volume volume ในวงจรภายในจากแจ็คเข้ามา นี่ก็คือแจ็ค นี่ก็คือ volume แล้วตัวนี้ก็คือ volume ก็เอามาต่อเข้าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เราจะสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้ เขาก็บอกว่าถ้ามี volume แบบนี้ มันจะทำให้ input มีค่าความต้านทานที่ไม่สูงละทีนี้ ขึ้นอยู่ที่ volume นี่แหละ มันจะทำให้รูปลักษณ์ของสัญญาณทางด้าน input ที่ออกจาก preamp equalizer หรือว่า cross เนี่ย มันมีความเพี้ยนขึ้นมา เพราะว่ามันมี R ไง R ดึงลงกาว แทนที่มันจะไปตรงๆไปเลย มันก็มี R ลงกาว สัญญาณตรงนี้มันก็จะเพี้ยนบ้าง ถูกคลิปบ้าง น้ำหนามสิ้นเสี้ยนอะไรก็ว่ากันไปบ้าง ก่อนที่จะป้อนเข้าขยาย มันก็เลยเกิดเป็นความเพี้ยน แล้วทีนี้มันก็มีอีกแบบหนึ่ง เครื่องขยายที่มีการติดตั้งบอร์ดด้านหลังเนี่ย ก็เรียกว่าบอร์ด balance เขาเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะทีนี้ ก็จะมีแจ็ค อันนี้ไอ้ไอ้นี้คือแจ็คนะ เข้าสู่วงจรบอร์ด บอร์ดนี้ อันนี้คือบอร์ด balance ด้านหลัง ไอ้บอร์ด balance เนี่ย มันก็มีหลายแบบ บางแบบก็มีอัตราขยาย บางแบบก็เป็น buffer ไม่มีอัตราขยาย อ่า ก็คือเข้าเท่าไหร่ก็ออกเท่าเก่า บางรุ่นเนี่ยเข้าเท่าไหร่เพิ่มขึ้นไปอีกสามเดซิเบล ก็มีแล้วแต่ volume บางตัวก็ติดตั้งไว้ออกจากตัวนี้แล้วก็มาเข้าตรงนี้เป็น volume แต่บางเครื่องมันก็จะเป็น volume ที่มันอยู่ แล้วก็กลับเข้าไปในบอร์ดเนี่ย แล้วก็ออกมาตรงนี้ มันมีหลายแบบจริงๆ แล้วก็เอาสัญญาณตรงนี้มาเข้าที่ขยาย เห็นไหมครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็เลยเกิดการ เอาประสบการณ์ของแต่ละคนนี่มาเล่าให้กันฟังเนี่ยว่าเฮ้ย ถ้าเร่ง volume ไม่มี volume น่าจะดี คนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยต้องเร่ง volume ไว้จนสุดนะสัญญาณมันจะไม่เพี้ยน ไอ้คนนี้ก็มาบอกว่าเฮ้ยถ้าจะไปเร่งจนสุดแล้วเนี่ย มันเกิดการขยายมากจนเกินไปสัญญาณมันเพี้ยนนะเราต้องลด volume ลงมาแถวๆกึ่งกลาง นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ถูกต้องกันหมดนั่นแหละเพื่อน ในกรณีที่มีการเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเนี่ย มันถูกต้องกันหมดเลย เพียงแต่ว่ามันเป็นความถูกต้องในชุดของตนเองประสบการณ์ของตนเองนะครับ เออ มันต้องมาดูภายในด้วย นะครับดูภายในเครื่องด้วย ว่าเครื่องของเพื่อนๆแต่ละคนนี่มันเป็นยังไง แน่นอนอยู่แล้วไอ้เครื่องนี้ที่ตรงเข้าไปเลยนี่เพื่อนนี้เพื่อนคนนี้ไม่ต้องเร่ง volume มันไม่มี volume อ่ะ เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเร่งสุดดีมาก ถ้าเร่งลงมาต่ำๆแถวนี้มันถูกอาดึงลงกาวสัญญาณมันเพี้ยนน่ะ เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเร่งสุดมากจนเกินไปสัญญาณมันเพี้ยนนะมันขยายเนี่ยเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวชุดด้านหลังชุด balance เนี่ยมัน buffer มันมาขยายด้วยมันไม่ใช่แค่ buffer มันเป็นภาคขยายด้วยเนี่ยเออพอพอเร่งขึ้นไปแล้วปุ๊บสัญญาณเพียงหน่อยเดียวมันเพี้ยนเลย นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน แล้วไอ้ที่ผมยังไม่ได้กล่าวแล้วก็ที่ผมยังไม่ได้รู้เนี่ยมันก็มีอีกตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกประสบการณ์ที่เล่าให้กันฟังน่ะ มันถูกต้องทั้งหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันถูกต้องในเฉพาะเครื่องของตนนั่นน่ะ มันก็พอที่จะเล่าเป็นแนวทางให้กันฟังได้ แต่บางทีเพื่อนผมมันเอาไปเถียงกันนะครับ ไอ้เรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องเร่งสุดไอ้ไม่สุดเนี่ยไอ้แค่ volume หมุน volume มาเนี่ยเถียงกันเลยเนี่ย ต่างคนก็เข้าใจว่าต่างคนต่างเข้าใจว่าทฤษฎีและการปฏิบัติของตนนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะ แต่ในความเป็นจริงนะมันเยอะ เออบางคนก็บอกเฮ้ยเร่งแค่เลขสามดีนะบางคนโอ้เลขห้ามันแจ๋วเลยบางคนโอ้เลขแปดนี่มันดีมากบางคนเอาไปสุดเลย มันเป็นอย่างงี้เพื่อนเลยภายในก่อนที่จะมีอัตราก่อนที่จะมาเข้าที่ภาคขยายเนี่ยมันเป็น มันมีส่วนหลังเนี่ยที่มันต่างกันว่ามันจะขยายกี่ ดี บี เขาก็เลยเห็นไหมเครื่องบางเครื่องนะครับที่มีส่วนหลังชุด balance เขาก็จะดูด้วยว่า input มันกี่โวลต์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสอง อะไรพวกนั้นเนี่ยเพื่อนเห็นไหมหนึ่งโวลต์พวกนั้นน่ะอยู่ด้านหลังเนี่ยเขามีให้ปรับด้วยน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะสัมพันธ์กันไปหมดนะครับ <laughs> แล้วทีนี้มันสำคัญไปหมดแล้วมันไม่ตายตัวนะครับ พอเอาไปใช้กับคอร์สรุ่นนี้ก็ต้องปรับแค่นี้ เอาไปใช้กับคอร์สรุ่นโน้นปรับแบบใหม่ โอ้โห นะครับ ไม่จบไม่สิ้นคุยกันไม่จบไม่สิ้นไอ้ขยายเนี่ย <laughs> นะครับ โลกมันกว้างมากนะครับ นี่เล่าให้ฟังมันเป็นแบบนี้ อย่างนี้ยังกล้าเขียนมามาให้ดูอยู่นะเนี่ย <laughs> นะครับ เออ นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้น มีประสบการณ์ใดเล่าสู่กันฟังหน่อยนะเพื่อน เผื่อบางครั้งบางทีมันจะเกิดการ ไอ้โสขี้แข้วอะไรกันมากมายขึ้นไปนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ว่ามุมมองของช่างวิทย์มันก็เป็นแบบนี้ ว่ามันมีอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับนะ ในเครื่องขยายเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนั้น โอ้ยเบากับเมื่อยเนี่ย เบาละเมื่อยแล้วมันเลี้ยวละละแอมก็ได้ปิดฝาก็ได้บาด เจ้าได้ เป็นจังซั่นแหละไอ้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ปั๊บปั๊บไปโลดอันไหนมันม่วนก็เฮ็ดไปโลดไอ้ เสียงเบียดมาตึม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 แล้วก็ได้การโลด อันเบิ่งหม่องคนเต้นน่ะแต่คนเต้นหน้าฮ้านหน้าเวทีหลายๆหรือว่าเปิดเครื่องเสียงขึ้นมาคนม่วนคนเต้นก็ถือว่าม่วนแล้วเสียงนั่น เอ้า แล้วแต่โลดสวัสดีครับ ไปเด้อบัด